ต่อมาเรามาดูข้อ 8 กันนะครับ ข้อ 8 ดูซิว่ายากไหม ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งละนะครับ เรื่องอสมการแล้วก็ผ่านมาพอสมควร ดูไป 7 ข้อนะครับ เก่งเลยเนาะ มาดูข้อที่ 8 กัน เซตในข้อใดต่อไปนี้เป็นเซตคำตอบของอันนี้ โอ้ อันนี้ถามง่ายๆนะครับ ก็คือหารสังเคราะห์ให้ได้คำตอบก็จบเนาะ จากสิ่งที่โจทย์ตั้งมาให้นะครับ สมมุติว่า ครูกำหนดให้ px นะฮะเท่ากับ 9x กำลัง 3 บวก 12x กำลัง 2 บวก x ลบ 2 แล้วเดี๋ยวไปเท่ากับ 0 ทีหลังนะครับ เราต้องแยกตัวประกอบอันนี้ให้ได้ก่อน นะครับจำได้ไหมวิธีการหารสังเคราะห์ครูทำให้ดูไปรอบหนึ่งแล้ว นะครับ เริ่มต้นก็คือน้องๆควรจะดึงสัมประสิทธิ์ตัวหน้าสุดออกมา แต่ว่าตรงกลางเนี่ยไม่ได้สนใจนะ ดึงไปเพื่ออะไร เพื่อจะให้เห็นว่าตัวท้ายมันเป็นยังไงเห็นไหม2กับ9ลองพิจารณา2กับ9ก็พอแล้วนะครับ ถ้าใครมองออกตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องดึงก็ได้นะครับ จำนวนที่หาร2ลงตัวคือใคร เราก็มาคิดจำนวน ที่ หาร2ลงตัว เอาทั้งบวกและลบนะครับ ก็คือ บวกลบ1บวกลบ2จบเลยง่ายๆ จำนวนที่หาร9ลงตัวคือใคร ก็จะมีบวกลบ1บวกลบ3บวกลบ9ถูกไหม ดังนั้นนะครับ ดังนั้นนะ ค่า c ที่มันควรจะเกิดขึ้นได้นะครับ ค่า c นั้นก็เอาตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยมาจับหารกันมันก็คือใครบ้างครับ บวกลบ1กับ1นะฮะ แล้วก็1กับ3นะครับ แล้วก็1กับ9เนาะ แล้วก็2กับ1แล้วก็2กับ3แล้วก็2กับ9นะครับ เราไม่ได้ใช้ทั้งหมดครับ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าค่าที่จะทำให้ px เป็น0อยู่ในนี้แหละ นะครับ โดยการทดสอบ นะฮะ ลองทดสอบ ถ้าสมมุติว่าเราแทน x ด้วย 1 ลองดูนะ เอา 1 เพราะ 1 อยู่ในนี้เห็นไหมเริ่มจากน้อยไปมากนะครับ มันก็จะง่ายก่อน เอา 1 ใส่ลงไปน้องจะได้ว่า9บวก12บวก1ลบ2ครูดูง่ายๆอย่างนี้ครับว่าบวกเยอะลบน้อยเนี้ยไม่ใช่0แน่นอนใช้ไม่ได้ ทันไหมครับ นี่ทดสอบครั้งที่2ครับเราต้องหาตัวที่แทนเราได้0นะ เอาลบ1ใส่ลงไปลบ1กำลัง3ก็ได้ลบถูกไหมก็เป็นลบ9นะครับตัวนี้ใส่ลงไปก็ได้1เหมือนเดิมก็เป็น12ตัวนี้ใส่ไปเป็นลบ1ลบ2เช็คสิครับ0ไหม9บวก2บวก1ได้ลบ12บวก12ก็เป็น0ตัวนี้ใช้ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นตัวหารของเราคือลบ1พูดง่ายๆคือ c คือลบ1ครับ c เท่ากับลบ1นะครับและพหุนามที่นำไปหารก็คือ x ลบ c จึงออกมาในรูปของ x บวก1ทันไหม อันนี้เก็บไว้ เห็นนะครับ มาถึงตอนการหารแล้วครูก็ต้องถามน้องๆว่าอยากจะหารยาวหรือหารสังเคราะห์ น้องๆทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า หารสังเคราะห์ครับ เพราะมันสั้นๆนะครับเราชอบคิดสั้นมาหารสังเคราะห์ต้องทำยังไง เราก็ตั้งการหารโดยการเอามาเฉพาะสัมประสิทธิ์นั่นก็คือ9 12 1 ลบ2ตัวที่น้องจะมาหารคือตัว c ครับคือลบ1ครับ หารยังไงจำได้ไหม เริ่มต้นใส่0จับบวกกันลงมาเป็น9นะครับน้องๆก็เอา1เนี่ยมาคูณกับ9ได้ลบ9ก็วางทะแยงขึ้นไป จากนั้นบวกกันอีกได้3น้องก็เอาลบ1มาคูณ3วางทะแยงขึ้นไป กลายเป็นลบ3บวกกันอีกมันก็จะได้ลบ2น้องก็เอาลบ1เนี่ยมาคูณลบ2วางทะแยงขึ้นไป เป็น2รวมกันสุดท้ายจะต้องได้0แบบนี้เสมอ ถ้าไม่0แปลว่าหารไม่ลงแปลว่าไอ้ที่ทดสอบไว้ผิดไปแก้นะ เอาละครับผลลัพธ์ตอนนี้เราจึงได้ว่า px นะครับสามารถแยกตัวประกอบมานะครับโดยเอา x บวก1มาเขียนก่อนเลย x ลบ c จะต้องมาด้วยเสมอครับ ผลลัพธ์จากการหารดีกรี3เหลือดีกรี2คือ9จะอยู่หน้า x กำลัง2บวก3ข้างหน้า x แล้วก็ลบ2ทันไหมครับ โอเคนะ จากนั้นเราก็แยกตัวประกอบในวงเล็บชุดหลังอีกครั้งหนึ่งเป็น 3x กับ 3x นะครับเอา2คูณกับ3จะเป็น6ตรงนี้ก็เลยให้เป็นบวก6แล้วไปลบกับ3อีกทีหนึ่ง ก็จะได้ 3x นี่คือ px โจทย์บอกว่า px นี้มีค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้นน้องๆจะได้ว่า x เป็นเท่าไหร่บ้างครับ นี่คือคำตอบแล้วนะ คำตอบก็คือจับแต่ละวงเล็บไปเท่ากับ0นะครับน้องก็จะได้ลบ1นะฮะ ตัวนี้ไปเท่ากับ0ก็ได้ลบ2ส่วน3ตัวนี้ไปเท่ากับ0น้องก็ได้เศษ1ส่วน3เสร็จแล้ว เห็นไหม เราก็เอาตัวนี้ไปหา choice ลบ1ลบ2ส่วน3 1ส่วน3นะครับ ดู choice นะ ก็ตรงกับ choice ที่ 4 ระวังโดนหลอกนะอันนี้ไม่มีลบต้องมีลบตรงนี้ครับ ไม่ตรงด้วย ไม่มีช้อยไหนเหมือนอ่ะ น่าจะไม่โดนหลอกถ้าไม่คิดเลขผิด โอเคนะครับ ข้อนี้ก็เป็นการสาธิตการแยกตัวประกอบการหารสังเคราะห์นะครับแบบง่ายๆโอเคเนาะ ที่ครูแทนค่า p ด้วยลบ1เนี่ยเขาเรียกว่าทฤษฎีเศษเหลือนั่นเอง นะครับก็ ผ่านไปอีกหนึ่งข้อแบบง่ายๆอ่ะเหลือ2ข้อนะครับอดทนหน่อยเหนื่อยก็พักนะครับหายเหนื่อยก็มาดูต่อทำต่อซ้อมทำสำคัญกว่าดูอีกนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นข้อ8ผ่านนะครับ